สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับผมวันนี้ผมมี trick มาแจกด้วยนะนะครับว่าใครเคยเจอปัญหานี้บ้างเทรดด้วย คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder ทีไรแหกทุกทีอ่าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับก็อาจจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะอะไร คิว เอ็ม อะไร Head and Shoulder เดี๋ยววันนี้จะได้เรียนรู้กันด้วยเนาะส่วนคนที่เทรดด้วย คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำไมฉันเทรดแล้วมันแพ้ตลอดเลยนะครับเป็นเพราะอะไรนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมนะครับ mixer นะจะมาให้คำตอบกับทุกคนแล้วกันเนาะนะครับว่าเราจะเทรด คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder ยังไงนะครับไม่ให้มันโดน เอส แอล Head and Shoulder กับ คิว เอ็ม เนี่ยนะครับควรจะเทรดแบบไหนเพราะว่า Head and Shoulder กับ คิว เอ็ม มันเป็น pattern กลับตัวเนาะ นะครับเป็น pattern กลับตัวหรือจะเป็น pattern ไปต่อก็ได้นะครับซึ่งวันนี้เราต้องมาดูสถานะครับว่ามันไปอยู่ส่วนไหนของกราฟต่างหาก นะเดี๋ยววันนี้จะมี trick ให้ทุกคนด้วยเนาะคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ โอเค pattern คิว เอ็ม เนี่ยนะครับมันคือหน้าตาอย่างนี้ครับ คือการที่ราคาเนี่ยตอนแรกเรามองว่ามันเป็น market structure เป็น trend up ใช่ปะ หรือจะมองว่าเป็น trend down ก็ได้นะ นะครับมองว่าเป็น trend down ก็ได้ down trend ก็ได้ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะได้สวิง ที่ส่งนะครับสวิงเนี้ยนะครับที่ส่ง ทำ high สูงสุดนะครับแล้วก็สวิงเนี้ยที่ส่งทำ low ต่ำสุดนะครับ มันเกิดการที่ราคานะครับ อยู่ดีๆเนี่ยเบรกลงมาเลย ครั้งเดียว นะครับเบรกครั้งเดียว ตอนแรกเนี่ยมันเกิดอย่างนี้มันเกิดนะครับ มันเกิด low ใช่ไหมนะครับมันเกิด low อ่าอย่างนี้ เกิด low เกิด high เกิด lower higher low นะครับ higher low เกิด higher high แล้วก็เกิด lower low คือเอาง่ายๆครับจาก higher high เนี่ยมันทำ lower low เลย นะนะครับผม แล้วก็ชุดนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งคือ ตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น lower high นะครับหรือว่า high ที่ต่ำลง ตรงนี้เป็น low นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น lower low และราคาก็วิ่งเบรกขึ้นไปนะครับปึ้งครั้งเดียว เกิดสร้าง higher high อันเนี้ยเขาเรียกว่า คิว เอ็ม Quasimodo Pattern นะครับ หรือ นะครับเราจะเรียกสั้นๆว่า คิว เอ็ม เนาะ Quasimodo นะครับเป็นตัวตัวการ์ตูนหนึ่ง แล้วมันจะสร้างนะครับเขาเรียกว่า คิว เอ็ม แอล นะครับหรือว่า Quasimodo Level หรือ Quasimodo Line แล้วแต่เราจะเรียก นะครับเขาจะเรียกว่า คิว เอ็ม แอล โอเคไหมเรียกว่า คิว เอ็ม แอล แบบนี้ นะครับ เมื่อราคามันวิ่งกลับมานะครับผม เราก็ sell โอเคไหม เมื่อราคาวิ่งกลับมาภาพนี้ก็เราก็จะ buy ขึ้นไป อันเนี้ยเขาเรียกว่า pattern คิว เอ็ม นะครับ เรามาดูกราฟจริงกัน นี่กราฟจริงเห็นไหม เกิด คิว เอ็ม แอล หรือ Quasimodo Level หรือ Line แล้วแต่แล้วแต่เราเรียกเลยนะครับ ได้หมด ราคาเข้ามาแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ target เนี่ยนะครับ target นะ โดยส่วนมาก target จะเก็บแค่นี้นะครับ คือเข้าตรงนี้เก็บแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เก็บ target หนึ่ง target สองเนี่ยนะครับ ก็คือ high ถัดไปนะครับ ก็คือ high ถัดไป อ่ะอย่างนี้เป็นต้น เช่น target ที่หนึ่งนี่เก็บตรงนี้ target ที่สองเก็บตรงนี้ โอเคไหมงั้นแสดงว่าถ้าใคร buy มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ใคร buy มานะ เก็บ target หนึ่งตรงนี้ target สองเก็บตรงนี้ โอเคไหมครับ get ไหม get ไหมอ่า อันนี้เมื่อกี้ผม buy มานะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวรอดูว่าแบบ target หนึ่งจะถึงไหม ราคา target สองจะถึงไหมนะครับ อ่าอันนี้บวกเรียบร้อยนะ กันทุนนะครับ ทุกคน โอเค อ่ะ เห็นไหม เนี่ยคือ คิว เอ็ม นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ แล้วบอกว่า คิว เอ็ม มันควรอยู่ตรงไหน อ่ะ อย่างกรณีนี้นะครับ คิว เอ็ม เนี่ยมันสร้างนะครับในบริเวณที่ อันเนี้ยมันก้ำกึ่งแล้วกันเนาะก้ำกึ่งแล้วกัน มันเป็นอยู่กลางทางนะครับ มันเป็น คิว เอ็ม กลางทาง แล้วก็เหตุผลที่มัน buy ได้ เพราะว่ามันอยู่ มันมี time frame ใหญ่คุมนะครับ คือบริเวณเนี้ยมันมี demand day ค้ำอยู่นะครับ มันเลยน่าสนใจในการ buy เนาะ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง อ่า นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์ทีละอันแล้วกันเนาะ อันนี้ใครเคลียร์บ้าง คิว เอ็ม หน้าตาเป็นอย่างนี้สำหรับมือใหม่เคลียร์ไหมสำหรับคนที่เทรดอยู่แล้วน่าจะเคลียร์อยู่แล้วเนาะ คิว เอ็ม pattern มันไม่ได้ดูยากซับซ้อนอะไรหรอกนะครับ ถ้าสำหรับคนที่งงๆนะครับ ก็อาจจะมาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่คือ คิว เอ็ม แอล นะครับ โอเคไหม คิว เอ็ม แอล แล้ว Head and Shoulder มันต่างกันยังไง ต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ต่างแค่นิดเดียว สังเกตนะ สังเกตนะ Head and Shoulder กับ คิว เอ็ม เนี่ยนะครับ ต่างกันคือการ break swing ที่ส่งทำ high กับส่งทำ low สูงสุดกับต่ำสุดนะครับ ต่างกันแค่นั้น คิว เอ็ม เวลา break เนี่ย มันจะเป็น pattern break อย่างรุนแรงนะครับ เมื่อได้ คิว เอ็ม จะได้สถานะ sideway ฟังดีนะฮะ เมื่อได้ คิว เอ็ม จะเป็นสถานะ sideway ทุกคนพิมพ์ตาม คิว เอ็ม คือสถานะ sideway นะครับ พิมพ์ตามมา พิมพ์ตามมา คิว เอ็ม คือสถานะ sideway นะ ส่วน Head and Shoulder คือสถานะตามเทรนด์แล้วครับ โอเคไหม คือมันกลับตัวเต็มรูปแบบ Head and Shoulder เนี่ยนะครับ มีความต่างก็คือเขาทำ สร้างอย่างนี้ไปเลยครับ โอเคไหม คือไม่ได้ทำ lower low เลย คือทำขยักหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือการทำ ทำ low ก่อน นะ ทำ low ก่อนนะครับทำทำอะไรนะ higher low ก่อน โอเคไหม นะครับทำ higher low ก่อนแล้วค่อย ทำ นะครับ lower high <laughs> นะ ทำ lower high คือทำ higher high เสร็จปุ๊บนะครับทำ higher low เสร็จวิ่งขึ้นไปทำ lower high เลย ทำ low ที่ไอทำ high ที่ต่ำลง แล้วก็เบรกทำ low ที่ต่ำลงครับ จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ หรืออย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ คือยังไงก็ได้ครับ ขอให้มัน ทำ higher low แล้วก็ทำ lower high แล้วก็ทำ lower low ทุกคนไม่ต้องคิดจำไอ้ lower high higher low lower high lower low มันจะงงเนาะ คิดง่ายๆ คือการที่ราคามันกลับตัวแหละนะครับ แบบเต็มรูปแบบ นะ นะครับกับแบบเต็มรูปแบบแต่ ที พี ไม้ buy ใช่ไหมยังยังยัง <laughs> แม่นะฮะลุ้นลุ้นเหลือเกินนะ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คือการที่ราคาเนี่ยนะครับ เกิดการอะไรฮะ ทำ lower high แล้วก็ทำ อะไรฮะ ยก low ยก high ใหม่ อ่าถ้าเป็นภาษาบ้านๆเนาะนะครับ ก็คือทำ lower high แล้วก็ตรงนี้ดันทำอะไรฮะ ทำอะไรฮะ higher low ใช่ไหม low ที่สูงขึ้น แล้วก็ทำ high ที่สูงขึ้น เข้าสู่สถานะตามเทรนและ ไอ้ตรงเส้นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าคอหรือว่า neckline เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้มันสูงเราก็ต้องตีให้มันเป็นอย่างนี้ neckline เขาเรียกว่า neckline นะครับ neckline โอเคไหม อันเนี้ยคือสถานะการตามเทรนแล้ว เพราะว่าตอนแรกที่ราคามันลงมาเป็นขาลงอยู่ แล้วอันเนี้ยคือรูปแบบ pattern ที่ราคากลับตัวเต็มรูปแบบ นะครับ pattern ไหนมีความแข็งแรงกว่ากันนะครับ pattern ของ Head and Shoulder นะนะครับ เพราะ Head and Shoulder มันเป็น pattern ที่กลับตัวแบบเต็มรูปแบบ ฉะนั้น นะครับ ฉะนั้น ฉะนั้น เวลาเราจะเทรดเนี่ยนะฮะ pattern ที่น่าสนใจแล้วก็มีความแข็งแรงมากที่สุดเนี่ยนะครับ เลยให้เป็น Head and Shoulder โอเคไหม เพราะว่ามันกลับตัวเต็มรูปแบบ นะครับ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ถ้าเราเล่นสอง pattern นี้ผิดตำแหน่ง ก็ loss อยู่ดี โอเค ผิดตำแหน่งยังไงนะครับ ผิดตำแหน่งยังไง ผิดตำแหน่งตรงที่ว่าเราดันไปเล่นนะครับ สวนเทรนด์ของ time higher time frame ที่สูงกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น เกิด head and shoulder ขา sell แต่ว่าภาพโดยรวมภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เลยทำให้การที่เราจะรอ sell ตรงเนี้ยนะครับ อาจจะแหกได้ก็คือราคามาเก็บของ time frame ใหญ่นะครับ อาจจะเป็น demand day แต่ว่า head and shoulder ที่เจอเนี่ยอาจจะเป็น head and shoulder ของ time frame เอ็ม ห้า แล้วราคาก็วิ่งทะลุทะลวงไปเลยนะครับ เกิดแบบนี้เยอะแยะไปเนาะ ฉะนั้นเวลาเราเล่นนะครับ ถ้าเราไม่อยาก เอส แอล เราจงเอาชุดนี้นะครับ ชุดกับตัว Head and Shoulder และ คิว เอ็ม ไปไว้ setup ที่มันอยู่เทรดตามเทรนยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เป็นเทรนขาลง Time Frame สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาลงนะ แล้วจังหวะที่ราคาเนี่ยนะครับ มันวิ่งขึ้นไปบริเวณนี้และเกิด คิว เอ็ม นะครับ ตรงนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเล่นในเทรนที่สอดคล้อง และเราค่อยไปเอา คิว เอ็ม เล่นตรงนี้ หรือเอา Head and Shoulder เล่นตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้เราชนะ อัตราการชนะจะสูงขึ้นทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Time Frame ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ เอ้ยยังเป็นคงเป็นขาลงอยู่ แล้วเราเอา คิว เอ็ม นะครับ ไปเล่นบริเวณตรงนี้ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ เอา คิว เอ็ม นะครับ ไปเล่นบริเวณตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะร่วงลงต่อนะครับ แทนที่ราคาจะได้ buy ตรงนี้ใช่ไหม เราจะ buy ขึ้นไปใช่ไหมครับ กลับกลายเป็นว่าราคาทะลุลงเลยทำให้ เอส แอล หรือแม้กระทั่งเกิด Head and Shoulder นะครับ บริเวณนี้ Head and Shoulder บริเวณนี้นะครับ แล้วเรากะว่าเราจะ buy ราคาทะลุร่วงต่อในเทรนทางเดิม เพราะเนื่องจากเทรนใหญ่มัน higher time frame เนี่ยนะครับ มันเป็นเทรนขาลงอยู่ เลยทำให้ชุดเนี่ยครับ คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder ตรงนี้เลยไม่เหมาะสมในการเทรด ฉะนั้นสรุปสรุปถ้าเราจะเทรด คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder ให้ win rate ที่สูงและโดย เอส แอล น้อย หรือว่าแทบจะแทบเออโดย เอส น้อยแล้วกัน โอกาสโดย เอส แอล จะน้อย คือไปเล่นในจุดที่นะครับมันควรจะต้องอยู่หรือจุดที่มันเป็นตามเทรนของ higher time frame แล้วเราก็เอา คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder ใน time frame เล็กเข้ามาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะใคร get นะครับ พิมพ์ get ให้ผมแบบชื่นใจหน่อยนะนะฮะใคร get พิมพ์ get ให้ผมแบบชื่นใจหน่อยนะครับผมอ่าอยากรู้อยากรู้ว่าวันนี้ได้สาระได้สาระไหม นะฮะได้สาระประโยชน์ไหมวันนี้นะครับ บอกเลยครับว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับชอบเทรด คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder แต่ดันไปเล่นผิดจุด นะครับ แต่เราไปเล่นผิดจุด แล้วผมจะบอกว่ามันมี คิว เอ็ม กับ Head and Shoulder ที่มันเป็น fake ด้วย นะครับ มันเป็น fake ด้วย ซึ่งจุดที่มันอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่มันดันไปอยู่ในบริเวณ approaching ครับ หรือว่าการฟอร์มตัวเพื่อ หลอกเรานั่นเอง นะครับ หลอกเรานั่นเอง หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะคร่าวๆก่อนนะนะครับ อาจจะได้ไม่ได้ลง detail นะ เพราะว่า มันยาวนะครับ แต่ผมจะให้ดู concept มัน ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ราคาเนี่ยนะฮะ มันมีสวิงนะครับ มันมีสวิง ตรงนี้นะ นะครับ อ่า สวิงตรงนี้ แล้วก็ราคานะครับวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็มี คิว เอ็ม ตรงนี้ อ่า นะครับ คิว เอ็ม ตรงนี้ เราเห็นแล้วนี่ว่าราคามันเป็นเทรนขาลง เห็นไหม เพราะว่าอะไรครับ มันทำ high low เอ้ยทำ lower high พูดผิดนะครับทำ lower high ใช่ไหม เราก็เตรียม sell ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เผอิญนะครับ เราเห็นว่าตรงนี้มันมี คิว เอ็ม ก่อน นะครับ เราก็เลยไป sell ตรงนี้ซะเลย กลับกลายเป็นว่าราคามันทะลุเลยครับ เปี้ยงเลย ตอนแรกเรากะจะ sell ตรงนี้ซะหน่อยนะครับ เป็น คิว เอ็ม ใช่ไหม กะเลยว่าโอเค มันมี คิว เอ็ม เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ กลับกลายว่าราคาทะลุพุ่งทะลุเลย ราคากลับมา test นะครับ ตรงบริเวณ ignore คิว เอ็ม หรือว่า ไอ คิว เอ็ม แล้วก็ราคาก็แตะแล้วก็ลงต่อ แบบนี้เป็นต้น ไหนใครเคยเจอลักษณะแบบนี้บ้าง หรือแม้กระทั่งการเกิด head and shoulder บริเวณนี้ นะครับ head and shoulder บริเวณนี้ นะ แล้วก็ราคาก็ทะลุไปใช่ไหมนะครับ อ่า head and shoulder บริเวณนี้นะครับ นี่ อ่ะอาจจะเบรกแบบนี้ นี่ แล้วเราก็กะว่าอะไรฮะ กะว่าจะ sell ตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้เป็น head and shoulder ใช่ไหมครับ ราคาก็ดีดขึ้นไปเลยนะครับ ดีดขึ้นไปเป็นภาพนี้เลย โอเค ผมลบไปก่อน อ่ะ ดีดขึ้นไปแบบนี้เลย นะครับ หรืออาจจะดีดแบบนี้ ราคาก็ test มาบริเวณจุด head and shoulder ที่เราแพ้ แล้วก็แตะตรงนี้เสร็จปุ๊บลงต่อนะครับ ทิศทางเดิม นี่แหละฮะ เขาเรียกว่า fake head and shoulder แล้วก็ fake คิว เอ็ม โดยส่วนมากจะเป็น pattern คิว เอ็ม ซะมากกว่า นะครับ มันอยู่นะครับบริเวณ พี เอ นะครับ หรือว่า price approaching นะครับ การฟอร์มตัวเพื่อเข้าสู่สถานะ sell นะครับ หรือว่า set up อีกทีหนึ่ง ตรงนี้อาจจะมี set up ที่มันเป็น คิว เอ็ม ชุดใหญ่ นะครับ อีกทีหนึ่งบริเวณข้างบน นะครับ แบบนี้เป็นต้น นะฮะ เวลาเราจะเทรดเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เราต้องรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงนะนะครับผม โอเคไหมนะครับโอเคไหมฮะ วันนี้ก็เป็นเนี่ยเอาผมเอา trick มาแจกนี่แหละนะครับเพราะว่าหลายๆคนอ่ะชอบเทรดในฝั่งของ Head and Shoulder กับ คิว เอ็ม เนาะแล้วก็บางคนเนี่ยแพ้บ่อยนะครับ จะได้รู้ว่าโอเคเหตุผลที่เราแพ้เนี่ยมันแพ้เพราะอะไร Head and Shoulder นะครับกับ คิว เอ็ม มันเป็น pattern ที่ ยอดฮิตเลยแหละนะครับ เป็น pattern ที่ยอดฮิตเลย แล้วก็ถ้าสมมุติเราฝึก นะครับ ฝึกใช้ดี ฝึกใช้บ่อยๆนะครับ มันเป็น pattern ที่ สามารถที่จะทำเงินได้เรื่อยๆเลยแหละ ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ แล้วแล้วก็เจอกันนะครับผมในไลฟ์ครั้งถัดไปเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ